อันนี้สิทธิการละยาน้องเก่าเกียรติองค์สุรีนี่แล้ว ขอสันดวงภาษีสียอดไตดวงแก้วกาบทั้งคุณพันแผ้วปิดตามาตุลีจงมาปกเกียรติข้ายอมเพียนแต้มดอกแต่งก่อน ข้าขอวอนถึงไทยสิเทวาผู้ถูกโมผู้เปิ้นอยู่ฟากฟ้าพอน้องน้อยมีคาลา โอ้ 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 นี่สลัมสิมันคนละอันเลยขี้ขี้นี่เออนี่แหละมันยาก
บ่คือกัน ครับพี่น้องนะครับเมื่อนี้มาเยี่ยมยามบ้านอาจารย์สินไซน้อยภูมิล่าครับ ซึ่งเป็นศิลปินอีกผู้หนึ่งนะครับของ
อดบ่ได้
อดบ่ได้ <laughs> อดบ่ได้ว่าว่าสิบ่มาก็เลยได้มาเพราะว่าอย่างย้อน เอฟ ซี แฟนคลับเฮาเรียกร้องนะครับ
ย้อนยอดวิว
ย้อนยอดวิว <laughs> เอามันบ่แม่นธรรมดา ขนาดมื้อนั้นนั่งในห้องอัดเนาะครับถ่ายแป๊บเดียวนะครับ ซึ่งเป็นอย่างคนให้ความสนใจหมอลำอุบลทุกวันนี้นับวันยิ่งหาฟังยาก
แม่นบ่
บ่บ่แม่นหาฟังยากแบบว่าเปิดใน YouTube ที่จริงเปิดใน YouTube ก็เห็น
อืม
แต่ส่วนมากก็สิเป็นผู้ที่บ่มีตัวตนไปแล้ว
เพิ่นเพิ่นอันเพิ่นเมื่อบ้านแล้ว
เมื่อบ้านเก่านะครับ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ไปดีได้ฮัม
เออ
ถ้าบ่ดีเขาขึ้นมาเพิ่น
<laughs> แม่นล่ะเนาะถ้าบ่ดีก็ขึ้นมา
มื้อ
ว่าทำนองอุบลนี่ลำยากแล้วมื้อนั้นอาจารย์ลำให้ฟังว่า
อืม
โอของผู้ชายนี่มีสองแบบสามแบบ
โอ้มันหลายอันเด้
บาดนี้ทำนองอุบลนี่เป็นอย่างลำเลืองนี่ผู้ชายกับแม่ยิ่งคือว่าคือว่าบ่คือกัน
เอ่อ แต่ขี้แค้นก็บ่คือกันเด้
บ่คือกันอีก
ขี้แค้นเอาแม่นบ่
ครับ
ขี้แค้นอ่าผู้ชายสิไปลำนำผู้หญิงบ่ได้ผู้หญิงไปลำนำผู้ชายบ่ได้มันมันต้องเอาขี้ เอบ่แม่นบ่เอจังลำผู้ชายนี่ต่ำผู้หญิงสิบ่ดี
ครับ พี่น้อง
มันบ่คือกัน
บ่แม่นแค่ว่าโอยากเด้อบัดนี้พอพอมาเจาะลึกถึงขั้นเรื่องระหว่างผู้ชายผู้ผู้หญิงขี้แค้นก็ต่างกัน
แม่น
บาดนี้วาดลำได้ต่างกันบ่บ่ครับ
อ่าต่างกันเด้ต่างต่างกันบ่คือกันเด้แต่ว่าไปเรียบๆเลี่ยงๆกันนั่นแหละแต่ว่าบ่คือกันเลยเด้บ่คือกันเลย
ต่าง อ๋อ ถ้าถ้าเป็นกาฬสินธุ์ขอนแก่นนี่ผู้ชายผู้หญิงสิคือกันเนาะ
แล้วเนาะย่าแม่เพิ่นนี่ว่า
คือกันคือกันผู้ชายผู้หญิงคือกัน
เออ แต่ว่าแต่ว่าหมอลำผู้ชายอยากเฒ่า
เออ
เสียงมันอยากเฒ่า
เสียงเขา
เออแต่ผู้หญิงสิลำม่วนลำขอนแก่นลำอ่าบ่ลำกาฬสินธุ์ลำสารคามนี่ผู้หญิงสิลำม่วนเด้เสียงย่องย่องแต่เราผู้ชายนี่มันลำขึ้นปั๊บนี่มันสิคือผู้เฒ่าลำโลด
ครับ อืม บัดนี้สังวัดอุบลเฮานี่ผู้หญิงนี่โอคือกันบ่กับผู้ชาย
ก็ บ่คล้ายกันได้แต่ว่าคือกันแต่บ่คล้ายอะนะ
ไปอ่า
เรียบเรียงกันไปนั่นแหละ
อ่าไปในแนวทำนองเดียวกันแต่ว่าอักขระฉันทลักษณ์หรือว่าการเอื้อนเสียง
บ่บ่คือกัน
บ่คือกันเนาะ
คือผู้หญิงนี่ ก็ลำให้คือผู้หญิง
ครับ
ลำบ่ได้คือผู้ชาย ผู้ชายนี่ก็ลำได้คือผู้ชายแต่ลำบ่ได้คือผู้หญิง
ลอง ลองว่าทำนองผู้หญิงบ่รู้มันสิว่าจังไดเพื่อเพื่อเป็นแนวทาง
ห่วยเว้าไปโต
<laughs> ได้บ่ จังแล้วเนาะอยู่นำกันมันก็สิว่าได้ตัวคณะเดียวกันอยู่
เอาเอาเอาผู้ชายนี่เอาเอาผู้ยิ่งเอาผู้ชายลำผู้ยิ่งมานั่งนี่นั่งนี่
เออ
<coughs> มามาเรานี่เร็ว
เออ
ผู้ยิ่งมาล่ำกันสินะ โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องกอฟ้าห้องกอง โอ้ยเสียงไผ่น้อง ฟ้ามักห้อง <laughs> ฟ้าห้องตันปากซอง เสียงมันเตอตึงตุ่ม อย่าคุ้มอาย เขาบ่นอน เขาบ่นอน โอ้ยละนาง เดี๋ยวเรามึงสิ อันนี้ผู้ยิ่ง
อันนี้โอ้ โอ้แบบที่หนึ่งกันบ่เนี่ย
แมน
แบบที่สองมีบ่ครับ
บ่ บ่ได้มันจะเบิดเสียงอะไรที่สองมานี่เดินกองที่เดินกองสิได้ป่ะนี่
เออ
อันนี้ล่ะพ่อแม่เอ๋ยผู้ยิ่งกันจะมาเนี่ย สิทธิการและยาน้องเก่าเกตองค์สุรีขอสลงภาษีสิยอดไตดวงแก้ว กับทั้งคุณพันแผ่วปิดตามาตุเลศจงมาปกเกตขายามเพียนแต้มนอกแต่งก่อน ข้าขอวอนถึงไทยสิเทวาผู้ถูกมอง ผู้เพิ่นอยู่ฝากฟ้า พนังน้อยมีคาลาโอ้ อันนี้ผู้ยิ่งสิเว่าไปยังซี่ ถ้าผู้ชายบ่นี่ถ้าผู้ชายรับคนเดียวกันนี่แหละ
ครับ
<coughs> มันจะเป็นซี่
เสียงแข้งกับเปลี่ยนบ่ครับ
น่ได้ เปลี่ยนปั๊บ อันนี้สิทธิการและยาน้องเก้าเกตองค์สุรีนี่แล้ว ขอสนดวงภาษีสิยอดไตดวงแก้ว กาบทั้งคุณพันแผ้วปิดตามาตุลีจงมาปกเกตข้ายังเพียนแต้มดอกแต่งก่อน ข้าขอวอนถึงไทยสิเทวาผู้ถูกโมผู้เพิ่นอยู่ฟากฟ้าพอน้องน้อยมีคาลา โอ้ โอ้ นี่สลัมสิมันคนละอันเลยขี้
บ่คือกัน
ขี้นี่เออนี่แหละมันยากแต่ว่า กะบ่บ่ยากกับคนที่ตั้งใจ
ครับ
มีพื้นฐานเพียงแต่เพียงแต่มันเนะมันเนะแต่ว่าผู้สิให้แนะนะมันบ่มีผู้สิมาให้แนะเออ
เอากัน
<coughs>
พี่น้องเบิ้งนะครับผู้ใดสนใจ
อืม
หลงรักในทำนองอุบลนะครับตอนนี้ถ้าสิว่าว่าคนที่ยังประกอบอาชีพทั้งด้านหมอลำเลืองต่อกรทำนองอุบล
อืม
เหลือเพียงคนเดียวในโลก ก็ว่าได้เนาะครับ ในโลกเลยเด้
คนสุดท้าย
คนสุดท้าย
ของเมืองอุบล
ถึงขั้นวิกฤตแล้วพี่น้อง
อืม
ก่อนที่ทำนองลำเมืองอุบลเฮาสิสูญหายจาก ภาคอีสาน
คำแม่นอ่างน้ำนี่ก็ปลาตายน้ำ
กล่าว
<laughs> ปลาตายก่อนแล้ว
ครับมันมันบ่แม่นแค่พรสวรรค์มันมันรวมทั้งศาสตร์และศิลป์รวมทั้งความ
แม่น
ความเพียรพยายามที่ที่สิเก็บรายละเอียดทั้งทำนองน้ำเสียงนะครับมันมันหลายด้าน
แม่น ลูกเพิ่นเอิ้นว่าลูกซอย ลูกเชื่อม
ครับ
นี่ล่ะลูกซอยลูกเชื่อมนี่มันสำคัญ มันล่ำไปปับปับแต่ว่ามันต้องมีโอ้ยพ่อแม่เอ๋ยนี่แหละเนาะเพิ่นว่านี่บ่เป็นก่อนล่ำนะครับ
ครับ
มันมีอีกก่อนล่ำไว้อยู่
ครับ
โอ้ยเนาะแม่เนาะ นี่แหละเนาะเพิ่นว่าเกิดเป็นคนบ่ควรสร้างกตัญญูคุณทานนี่อันนี้มันจะเป็นก่อนล่ำ
ครับ
เกิดเป็นคนหัวบ้านพระคุณทานแม่มองโอ้ยอันนี้ก็บ่แม่นก่อนล่ำ
<laughs>
ลูกลูกติดต่อลูกหอยมัน
เออ ลูกเสริมลูกหอยลูกเติมลูกเสริมลูกแต่ง
เออลูกหอยคำบ่มีจังซี่ก็ซ้ำกันกับกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล่านี่แหละ
<laughs> เออเพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับหรือว่าลูกๆเยาวชนแล้วก็ผู้ที่สนใจอยากฝึกอยากเรียนทำนองอุบล
เออ อืม แม่น
มาได้พี่น้องอยู่ไสครับบ้านนี้บ้าน
อยู่ อยู่ในนี่แหละครับอยู่ใน
เออติดต่อมาได้นี่แหละดิ <laughs> เออ
เสีย สินใจหน่อยภูมิมาลาอยู่นี่แหละอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยไปใส่ก็เห็น
เออ คอมเมนต์มาได้นี่ติดต่อมาได้นี่นะครับถ้าพี่น้องอยากสนใจอยากเรียนลำอยากอยากฝึกอีหลีนะครับ
เออ เรียนล่ำผู้ชายก็ได้
ครับ
ล่ำเพิ่นล่ำเดินล่ำแพน
ครับ
ล่ำเตยล่ำเรื่องต่อก่อน
ครับ
อืมล่ำผู้หญิงผู้ชายบ่เป็นแต่ล่ำกระเทย
ครับตอนนี้คณะโขงซีมูลเฮายังยัง
เนี่ยโอ้
โอ้
สองแสนครับเดี๋ยวนี้สองแสนแสนเจ็ดแสนแปด
ยัง ครับพี่น้อง สนใจอยากจ้างอยากเอาไปแสดงหรือว่าอยากอนุรักษ์ส่งเสริมแม่นเฮาบ่เป็นผู้ที่ลำ
แม่น
เฮาบ่เป็นผู้ที่มาอนุรักษ์ทั้งด้านการเรียนการฝึกขึ้นลำเองเฮาก็เป็นผู้อนุรักษ์ด้วยการว่าจ้างหางานส่งเสริมด้วยการติดต่อหมอลำอุบลเฮาได้มี
อืม แม่น
มีเวทีการแสดงได้มีจุดที่ให้ศิลปินเฮาได้แสดงออกทั้งทางด้านนี้ก็ถือว่าเป็นผู้อนุรักษ์ทั้งด้าน
แม่นอนุรักษ์ซอยกัน
ศิลปวัฒนธรรมแล้ว
เออครู่
บ่ซั่น
ครู่เซเว้าคือแล้วครู่เซเว้าคือ
<laughs>
เออเพราะว่าเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ครับเพิ่นเว้ามามันคือได้เพิ่นเป็นท่วงทำนอง
คือบ่
เริ่มต้นเอ่อท่ามกลางและสุดท้ายเออแต่ว่าหมอลำนี่เป็นหมอลำที่ที่จับผัดจับผูเพื่อเพื่อเอาตัวรอดซื่อๆเด้
เออ เออ
แต่ว่าเสียงเจ้าของผู้อื่นฟังนี่ว่าม่วนอยู่เด้
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเจ้าของฟังจางจางคือบ่ใส่ผงชูรสนี่
ย่องเจ้าของไปก่อนล่ะเนาะ
จักจักเป็นหยังมัน
ผู้อื่นสิว่า
บ่นี่ผู้อันอันพ่อนี่แหม
เออครับ
คือจังบ่ใส่ผงชูรสนี่
เออ
เสียงจางเสียงจางคำล่ำปัดพ่อเด็กพ่อเป็นตาฟังอยู่ แต่ว่าคำเว้ามันคือเว้าโฆษกบ่ได้ นี่แหละครับพี่น้องมีหยังมีการมีงานขึ้นบ้านใหม่ใส่เงินงามบุญเดือนสามเดือนสี่อัตตปะป้ากับซอยกันโทรมาหาคู่เซ่ก็ได้เพิ่นจังสิได้อันค่าหยังค่าโทรศัพท์คู่มือนี่ค่าสิว่าค่าเปอร์เซ็นต์สำนักงานบ่มีเด้คู่มือนี่บ่มีเด้สำนักงาน
เออ คู่มือนี่ สำนักงานล่มไปแล้วแต่กี่มาสันติ
อืม ค่าเออขอค่า
เออ
โทรศัพท์แน่นั่นได้อยู่เออนั่นแหละ
ครับพี่น้องคือคือเบาแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับกับลำเรื่องต่อกรทำนองอุบลของโขงชีมูลนะครับ
อืม มีเท่านี้มีเท่านี้อาจารย์ปอฉลาดหน่อยส่งเสริมน้ำเพิ่นว่างเพิ่นก็มาเล่นน้ำเพิ่นก็มาเพิ่นก็มาน้ำเออสากโอ้สากละหมื่นดิ
ครับ
ขึ้นสากเดียวสากละหมื่นได้เออโอ
โอ้ย ว่าเบิ่งเสร็จแล้วผู้เป็นผู้เป็น้พ่อเขาเนาะ
ยปรมาจารย์ปรมาจารย์เออ
ปรมาจารย์ ครับ
นั่นแหละ
ถือว่าเป็นเป็นเป็นบุคคลสำคัญต่อทีมงานหมอลำคณะโขงชีมูลก็ว่าได้เนาะครับเป็นผู้มีคุณูปการอย่างสูงสุดพี่น้อง
อืม แมน อืม
สนใจนะครับส่งเสริมรักซอยกันเมื่อนี้ผมกับคุณพ่อหมอลำสินแสหน่อยผู้มิลาขอสวัสดีพี่น้องผู้ติดตามทุกคนครับสวัสดีครับผม
ครับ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 ขอบคุณครับ